สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 21 นะคะ มกราคมปี 60 นะคะ วันนี้ก็มา พบกับลูกค้านะคะที่บางบ่อนะคะ ก็คือสภาพบ่อเนี่ย ก็คือวันนี้ก็คือบ่อนะคะ มีปัญหาเรื่องของ pH สูงนะคะ pH เนี่ยวัดตอนแรกอะ่ะเกือบ 9 เลยนะคะ pH สูงมาก แล้วก็คือบ่อเนี้ยเป็นบ่อปลานิลนะคะ เลี้ยงปนกับก้าม ปนกับกุ้งขาวนะคะ ลองมาดูสีน้ำนะคะ อันนี้ก่อนจะใส่นะคะ สีน้ำจะเป็นอย่างนี้นะคะ ค่ะ แล้วพอก่อนจะใส่ไดนามิกพลัสนะคะ pH เนี่ยค่อนข้างสูงก็คือตีเกือบ9เลยทีเดียว แต่พอหลังจาก เราลองใส่ไดนามิกพลัสนะคะ เพียงยังไม่ถึง 5 นาทีนะคะ pH ลดหล่นลงมานะคะเหลือ 8.5 ค่ะ ก็คือ เห็นถึงความต่างอย่างเห็นได้ชัดนะคะในเรื่องของการคุม pH นะคะ และทีนี้เรื่องของสีน้ำเดี๋ยวเรามาติดตามหลังการใช้นะคะ อีก 7 วันเรามาติดตามกันอีกทีค่ะจ้า สวัสดีจ้า